ครับสวัสดี สมาชิกที่เคารพทุกท่านนะครับ เมื่อกี้เข้าไปช่อง YouTube เพื่อที่จะไลฟ์นะฮะ ก็ปรากฏว่าระบบมีปัญหาขัดข้อง นะฮะ แก้ไขมาได้สักพักแล้วก็เลยกลับมาไลฟ์ที่ YouTube ที่ Facebook แทนนะ ก็ไม่เป็นไรครับก็ใช้ได้ ก็เป็นเหตุว่าเราต้องมีทั้งสองช่องนะเพราะว่าบางทีมีปัญหาลักษณะพวกนี้เกิดขึ้นได้นะครับ นะทีนี้หัวข้อสำหรับคืนนี้เนี่ยผมก็จะ ขอพูดในเรื่องของ หุ้นกลุ่มขนส่งนะฮะ Transport นะ Transportation and Logistics เนี่ยฮะ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ ได้รับผลกระทบจาก Covid -19 เรียกว่าเต็มๆนะ ทำให้ อาจจะมีผลต่อ valuation นะฮะ อาจจะมีผลต่อราคาหุ้นนะฮะ ซึ่งก็ผมก็จะทยอย ไปดูในทุกๆ sector ว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะฮะนะ ตรงส่วนนี้ก็คงจะ ค่อยๆไล่ไปนะทีละวันนะฮะช่วงไหนที่ มีเวลาทำก็จะเยอะหน่อยช่วงไหนที่เวลาน้อยก็จะพยายามหา ช่วงจังหวะเหมาะๆเพื่อที่จะ นำเสนอให้ท่านสมาชิกได้ดูกันนะครับนะ ก็เริ่มเลยนะฮะ กลุ่มที่เป็น โลจิสติก transport เนี่ยก็เป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะฮะผมคิดว่าท่านสมาชิกหลายท่านก็น่าจะมี หุ้นในกลุ่มนี้อยู่พอสมควรนะครับนะฮะถ้า ผมก็จะคัดเลือกมาหุ้นตัวที่มันค่อนข้างที่จะ มีสภาพคล่องค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ มีลักษณะที่เป็นหุ้นตลาดนะก็คือมีการซื้อการขายมีการเคลื่อนไหวอยู่พอสมควรนะครับนะหุ้น ก็มีหลายตัวที่ดูนิ่งๆแล้วก็เป็นหุ้นที่เราไม่ค่อยรู้จักตรงนั้นก็ถ้า สนใจท่านก็ลองไป สืบหาดูนะครับว่ามัน มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะฮะผมก็จะเอาหุ้นที่ค่อนข้าง top pick นะฮะมาหยิบขึ้นมาแล้วก็มาดูเรื่องของกราฟทางเทคนิคนะมาดูเรื่องของ valuation ว่าเป็นยังไงบ้างนะนั้นวันนี้ค่อนข้างยาวนะฮะผมเตรียมเนื้อหามาค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์มากที่สุดในการลงทุนนะครับ อันดับแรกเนี่ยผม ได้รับข่าวสาร จริงๆอยู่ในเว็บไซต์ของ set นะฮะ .or นะ .th ถ้าท่านสมาชิกเข้าไปดูก็จะเห็นเขามีการสรุปเรื่องของ การ เปลี่ยนแปลงของเซตในเดือนมีนาคมออกมานะครับนะซึ่ง ตัวแรกนี้เป็นอัตราเงินปันผลนะฮะหรือเงินตอบแทนจากตลาดหุ้นไทยนะซึ่งก็ถือว่าตลาดหุ้นไทยก็ไม่ได้น้อยหน้า กว่าใครในเอเชียนะฮะก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยในตลาดเอเชียนะฮะเมื่อสิ้นสุดเดือนมีนาคม 63 นะครับก็ค่าเฉลี่ยของตลาดเอเชียจะอยู่ที่ประมาณสัก 3.59% นะตลาดหุ้นไทยของเราก็ได้มาประมาณ 4.51% นะตลาด MAI นะฮะก็ 4.21% นะครับตรงนี้ก็ถือว่าตลาดหุ้นไทยก็ถือว่าเป็นตลาดที่ให้ผลตอบแทนนะค่อนข้างดีนะครับ SET Index เดือนมีนาคมนะฮะ สิ้นสุดเดือนมีนาคมเนี่ยปิดที่ 1,125.86 จุดนะครับก็ปรับตัวลดลงน้อยกว่าตลาดส่วนใหญ่ในอาเซียนนะฮะ ของเรานี่ลบไป 16% นะก็ไล่มาอินโดนีเซียนะ 16.8 สิงคโปร์ 17.6 นะฮะ แล้วก็ MSCI 19.8 ฟิลิปปินส์ 21.6 นะครับอินเดียแล้วก็สุดท้ายเวียดนามก็ 24.9 นะฮะฉะนั้นก็ เขาก็ raise ประเด็นเรื่องของปัจจัยนะครับที่ต้องติดตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Covid -19 ที่มีการแพร่กระจาย ของเชื้อนะในทั่วเอเชียนะรวมถึงยุโรป อเมริกาต่างๆนะฮะเรื่องของราคาน้ำมันอย่างที่ว่านะครับแล้วก็มาตรการภาครัฐนะในเรื่องในเอเชียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของไทยเองนะฮะก็มีคลอดมาตรการออกมาแล้วนะครับแล้วก็มีลักษณะของพรบเงินกู้ออกมาเพื่อที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับตรงส่วนนี้ผมว่าก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องไปติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ สำหรับดัชนี 4 กลุ่มอุตสาหกรรมนะฮะในเดือนมีนาคมที่ปรับตัวลดลงน้อยกว่า SET Index นะฮะเมื่อเทียบกับ สิ้นเดือน ในกุมภานะฮะก่อนหน้านี้ เทคโนโลยีนะฮะลบไป 4.9 นะสินค้าพวกอุปโภคบริโภคนะลบไป 12.2 บริการ 12.3 เกษตรอุตสาหกรรม 14.8 นะฮะ ก็สะท้อนว่า หลายธุรกิจใน 4 sector นี้ฮะก็ถือว่าเป็น sector ที่มีความสำคัญนะฮะเป็น sector ที่มีการปรับตัวนะครับรับสถานการณ์ Covid -19 ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ที่สำคัญคือเป็น sector ที่มีความจำเป็นนะไม่ว่าจะเป็นการ อยู่บ้านนะฮะเพื่อที่จะลดการติดเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็ต้อง เราต้องใช้นะฮะมันก็เลยเป็นเหตุเป็นผลเรื่องของ การปรับตัวที่ค่อนข้างน้อยเพราะว่าจริงๆมันก็จำเป็นด้วยนะแล้วก็ ในกลุ่มของ สินค้าหรือว่าธุรกิจของเขาเองเนี่ยมันก็มีการปรับตัวได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะก็ลองดูนะครับว่า เรามี sector พวกนี้อยู่หรือเปล่านะก็เสียหายน้อยหน่อยถ้าเทียบกับ sector อื่นนะครับ ผมจะให้ดูกราฟนะฮะที่เป็น กราฟที่เป็น ลักษณะของภาพรวมของกลุ่มที่เป็น Transport นะฮะ Logistics นะก็ update วันนี้เลยนะครับนะฮะจริงๆแล้วกลุ่มนี้เมื่อต้น ประมาณมกรานะฮะ น่าจะธันวาแล้วแหละนะที่มีเริ่มมีการระบาด ที่จีนนะฮะเริ่มมีการระบาดที่จีนก็ กลุ่มนี้ก็เริ่มมีการปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เป็นขาลงโดยสมบูรณ์คือเกิด Dead Cross เนี่ยก็สักประมาณ มกรานะเป็นต้นมาแล้วก็มีการปรับตัวค่อนข้างแรงลงมาจนถึงจุดต่ำสุดก็สักประมาณสัก250ตรงนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะเป็น sideway up ขึ้นไปแล้วก็ข้ามเส้นค่าเฉลี่ย20วันไปแล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้ก็เหมือนจะปิดไป เป็นแดงๆนิดนึงนะครับนะแต่ก็อย่างน้อยเนี่ยแท่งเทียนตัวนี้มันก็ยืนอยู่ เหนือเส้น20วันก็ถือว่าเป็น สัญญาณที่ดีเหมือนกันนะในทางเทคนิคนะ มาดูแต่ละตัวแล้วกันว่าแต่ละตัวมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับนะนั่นก็ ส่วนของ AOT นะฮะนี่เป็นตัวใหญ่ในกลุ่มเลยแล้วก็ AOT จริงๆก็ Market Cap เนี่ยก็ถือว่าเป็น Market Cap ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดไปแล้วนะฮะแทนที่ของปตท.นะครับนะเส้นค่าเฉลี่ยนี่ผมใส่ไว้ให้นะบางท่านถามว่า เส้นค่าเฉลี่ยที่แสดงนี่อะไรบ้างนะ20วันนี้ก็สีเหลืองนะครับ50วันสีเขียวแล้วก็90วันนี้จะเป็นสีแดงนะครับ กลุ่มที่เป็นของ AOT นะฮะ นะก็เริ่มมี Dead Cross อย่างสมบูรณ์แบบเนี่ย ก็ประมาณสัก ปลายมกราได้นะประมาณปลายมกราก็ แล้วจากนั้นก็เป็นขาลงมาเรื่อยนะฮะแล้วก็ลงค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ ทำจุดต่ำสุดอยู่ประมาณสัก46บาทอยู่แถวๆนี้ครับ ลูกศรสีแดงก็ประมาณนี้46บาทหลังจากนั้นก็ไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับแล้วก็ข้ามเส้นค่าเฉลี่ย20วันแล้วก็พอดีวันนี้เป็นแท่งแดงออกมานะปิดที่ 56.75 นะครับตรงส่วนนี้เองก็ เราก็มองดูแล้วเนี่ยก็ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะ ถ้าถามว่ามันกลับตัวเป็นขาขึ้นหรือยังนี่ก็ไม่ใช่แต่ก็กำลังสร้างฐานอยู่ข้างล่างแล้วก็กราฟ เส้นค่าเฉลี่ยจริงๆก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับนั้นถ้ามันข้ามเส้น50ไปได้นะฮะ ข้ามเส้น90ไปได้เหนืออยู่ลอยเหนืออยู่เส้น90แล้วก็สร้างฐานตรงนั้นได้ไปเนี่ยก็คงเป็นการกลับตัวเป็นขาขึ้นแต่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะฮะ การเดินทางไปมาระหว่างประเทศจริงๆเนี่ยนะ ในไตรมาสที่1ไตรมาสที่2เนี่ยผมว่ายังได้รับผลกระทบไตรมาส1นี่โดนเต็มๆอยู่แล้วนะไตรมาสที่2นี่ก็อาจจะบางส่วนนะครับ มันจะฟื้นตัวจริงๆก็ไตรมาสที่3ไตรมาสที่4นะก็น่าจะเริ่มฟื้นตัวซึ่งสัมพันธ์กับ Covid -19 ผมว่าก็น่าจะเริ่มซาไปนะครับเพราะว่าหลายประเทศก็ใช้นโยบายค่อนข้างที่จะ เข้มข้นในการ จำกัดการกระจายของเชื้อนะครับ ฉะนั้นถามว่ารับได้หรือเปล่าหรือว่าลงทุนได้ไหมตรงนี้ผมว่าคงไม่ได้เสียหาย ถึงแม้ว่า มันจะลงมาจากเส้น 20 ก็คือใน worst case จริงๆเนี่ยนะฮะเส้น 20 มันยืนไม่ได้เนี่ยก็คงจะลงมาข้างล่าง แต่ว่าคงไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่แล้วนะฮะซึ่งผมก็มองว่า มันเป็นธุรกิจ ผูกขาดนะหมายถึงว่ามันมีอยู่เจ้าเดียวในประเทศ นะครับที่ทำเรื่องของสนามบินเรื่องของ ธุรกิจเกี่ยวข้องกับการบินพวกนี้ครับก็เลยน่าจะเป็น สินค้าผูกขาดชนิดหนึ่งที่ถ้า นานๆทีลงมาแล้วก็คงไม่ ได้เสียโอกาส ใช้โอกาสตัวนี้ก็สะสมไปนะครับหลายท่านที่ไม่มีก็ ซื้อแล้วก็ถือไว้ก็คงจะ รอช่วงที่ Covid -19 มันซาแล้วก็มีการ ใช้สนามบินมากขึ้นนะฮะตรงส่วนนั้นก็คงจะมีเรื่องของ valuation ที่ปรับตัวขึ้นมา แล้วก็พร้อมกับ กราฟที่ดีดตัวขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมเอางบการเงินมาให้ดูก็เราก็โหลดจากเซตนี่แหละครับนะเพื่อจะดูง่ายนะจริงๆแล้วเนี่ยรายได้ ค่อนข้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ในส่วนของกำไรสุทธิจริงๆก็ มีลักษณะเพิ่มขึ้นนะฮะ แต่ว่าไตรมาสหนึ่งที่รายงานออกมาเนี่ยก็ยัง ไม่กระทบหนักเท่าไหร่นะแต่จริงๆแล้วมันจะไปแสดงออกถึงไตรมาส2ไตรมาส3นะครับซึ่งแน่นอนว่า ผลการดำเนินงานหรือว่ากำไรสุทธิต่างๆเนี่ยก็น่าจะน้อยลงตาม ที่การบินการอะไรต่างๆถูกระงับไปค่อนข้างเยอะมากนะครับนะ PE ก็ค่อนข้างพรีเมียมนะในกลุ่มนี้เนี่ย PE ค่อนข้างสูงนะ 31.61 นะนี่ก็ล่าสุดนะครับนะซึ่งถามว่ามันแพงไหมมันก็คงตอบ ไม่ได้ในแง่ของความถูกแพงในแบบนั้นนะแต่ถามว่าถ้าเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างผูกขาดค่อนข้างไม่มีธุรกิจอื่นที่จะมาเทียบเคียงได้เนี่ยนะถ้ามันแพงหน่อยก็ อาศัยจังหวะช่วงที่หุ้นมันลงมาแล้วก็สะสมไว้เนี่ยเพื่อจะเล่นตรงนั้นไปก็ผมคิดว่าน่าจะมีเหตุมีผลอยู่พอสมควรครับ ต่อไปก็คือ อันนี้จริงๆไม่เกี่ยวกับการบิน ไม่ใช่ธุรกิจเกี่ยวกับ transport แต่ว่ามันเป็นธุรกิจ energy แต่ว่ามันเกี่ยวข้องกันเพราะว่ามันเป็นบริษัทที่เขา เติมน้ำมันเครื่องบินนะฮะพวกยาน เครื่องบินต่างๆเนี่ย Bangkok นะ Aviation Fuel ถ้าตัวย่อคือ BAFS นะถ้า ท่านรู้จักก็มีนักลงทุนชื่อดังท่านหนึ่งถือไว้อยู่นะ นานๆทีจะเห็นมันลงนะมันลงมาตั้งแต่ Dead Cross มาตั้งแต่ปลายสิงหานะฮะก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะจนถึงจุดต่ำสุดเนี่ยประมาณสัก17บาทนะหลังจากนั้นก็ rebound ขึ้นมาตอนนี้ยังอยู่ที่เส้น20วันนะฮะ ยังไม่ผ่านเส้น20วันนะครับก็น่าลุ้นว่ามันจะได้ลงไปอีกหน่อยไหมนะฮะคือต่อรองราคาแต่จริงๆแล้วเนี่ยถามว่ามันจะเติบโตไปยังไงก็เติบโตไปกับเมื่อไหร่ก็ตามที่เครื่องบินมันบินนะ มีการใช้เครื่องบินบิน อันก็ต้องเติมอยู่แล้วฮะนะซึ่งตัวนี้ผมถือว่าเป็น top pick แล้วก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงจริงๆนะตัวนี้นะครับแต่จริงๆข้อที่1คือมันค่อนข้างไม่มีบริษัทอื่นที่ค่อนข้างที่จะสู้เขาได้นะอย่างที่2ก็คือว่า ไปดูของ valuation นะการปันผลการอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะแต่ข้อเสียก็คือว่า มันยึด ติดกับเรื่องของการบินนานๆทีก็จะเจอวิกฤตนะแล้วก็ราคาลงมาค่อนข้างเยอะนะถ้าใคร ยังไม่มีหุ้นมีอะไรเงี้ยจริงๆก็แวะแอบมองหน่อย ก็ไม่น่าจะเสียหายนะฮะ เข้าไปดูงบการเงินสักหน่อยนะฮะ รายได้เขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคงที่แล้วก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นงบไตรมาส2อยู่ส่วนงบไตรมาส1ปี63นี่ก็ยังไม่ออกมานะครับกำไรสุทธิก็ค่อนข้างคงตัวแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผลกระทบ 1-2 ไตรมาสจนถึงกลางแต่เข้าไตรมาสที่3ก็คงยังมีนะแล้วก็คงจะฟื้นตัวไปกับธุรกิจการบินนะฮะ PE ตอนนี้ก็ใกล้เคียงแล้วครับนะถ้าใครจะต่อราคาออกมาหน่อยก็คงจะแล้วแต่แต่ผมว่า PE เขาพรีเมียมมาตลอดนะฮะ เพราะว่ามันก็มีการเติบโตไปกับ สายการบินนะฮะนั้นก็ลองเข้าไปดูนะครับลองไปตัดสินใจดูเนี่ยนะผมก็แอบดูอยู่นะฮะว่าเอ๊ะถ้ามีโอกาสก็อาจจะเข้าไปลงทุนสักหน่อยนะก็ลองดูนะครับ นะ BTS ก็เป็นตัวหนึ่งที่นักลงทุนหลายท่าน เป็นหุ้นที่เป็นหุ้นตลาดนะก็ถือไว้อยู่นะครับนะ ตั้งแต่ กุมภาพันธ์นะฮะ ก็มี Dead Cross มานะครับนะแต่ก่อนนี้ก็ราคานี่10 บาทอัพตลอดเราก็เพิ่งเห็นว่ามันตกมาจาก14 บาทกว่าๆนี่ครับลงมาเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้ก็ต่ำ10ละนะฮะก็เรียกหุ้นต่ำ10นะล่าสุดก็ปิดอยู่ใกล้ๆ10 บาทคือเข้าไปเทส10 บาทแล้วก็ลงไปนะครับนะก็แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยแท่งเทียนสีเขียวตรงนี้ แท่งยาวเข้มทีเดียวนะฮะแล้วก็คาบเส้นที่ค่าเฉลี่ย20 วันแล้วก็อยู่เนี่ยต้องดูว่าเขาจะลงมาอีกไหมนะฮะถ้าเขาไม่ลงเนี่ยผมว่าถ้าต่ำ10มาเนี่ยก็ถือว่าได้เปรียบนะฮะถ้า ใครที่มีของเก่าอยู่ด้วยนะครับหรือใครที่ยังไม่มีแล้วก็อยากลงทุนเนี่ยนะก็แอบดูนิดนึงแล้วก็เข้าไปดูว่าพอจะ ลงทุนได้หรือเปล่านะฮะสำหรับผมก็ ในโดยส่วนตัวนะฮะในฐานะนักลงทุนเนี่ย ก็คงไม่ได้รังเกียจรังงอนเกี่ยวกับตัวนี้นะฮะ ปันผลก็ใช้ได้นะครับนะฮะแล้วก็ รายได้อะไรต่างๆนี่ค่อนข้างดีเราไปดูงบการเงินนิดหนึ่งนะ ของ BTS เนี่ยก็ค่อนข้างดีแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตามก็ยิ่ง เปิดเส้นทางการเดินรถมากเท่าไหร่ก็ กำไรต่างๆก็ไปตามนะ ผมว่าทิศทางก็ค่อนข้างดีแต่บังเอิญว่าช่วงนี้ก็ถูกผลกระทบผู้โดยสารก็อาจจะน้อย นะการเดินรถก็ไม่ค่อยมีอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดานะในมุมมองผม PE ก็พรีเมียมมาตลอดนะตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก25นะฮะ PE นะฮะนั้นลองไปดูว่า เราจะลงทุนได้หรือเปล่าหรือว่าเราชอบหุ้นในทำนองนี้หรือเปล่าเนี่ยก็มีหลายตัวที่ถือว่าในกลุ่มของ Transport เองเนี่ยก็ลงทุนได้ครับนะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือ Bangkok Expressway นะครับก็คือ BEM ตัวย่อมันนะฮะในส่วนนี้ก็เขาก็มี Dead Cross เหมือนกันแล้วแต่ตัวนี้จะลงหนัก ลงข้างนอกว่าทิ้งดิ่งจริงๆนะฮะทิ้งดิ่งมาจนตั้งแต่ราคาสัก10บาทกว่าๆเนี่ย10จุดสูงสุดก็มาสัก11บาทกว่าๆจน เหลือประมาณแค่6บาทกว่าตรงนี้นะครับแล้วก็มี rebound ขึ้นไปแล้วก็ตอนนี้ก็ข้ามเส้น20วันไปได้แล้วจะสังเกตว่ากราฟในกลุ่มนี้จะคล้ายๆกันหมดเลยนะจะคล้ายๆกันหมดเลยนะซึ่งผมก็มองว่า ใครที่อยากลงทุนหรือรอโอกาสอยู่ ก็คงไม่ได้ มีความน่ากลัวอะไรที่จะมาทำนิวโลนะครับเพราะว่าจริงๆพวกหุ้นกลุ่มนี้ก็คล้ายๆกับกึ่งผูกขาด นะก็มีอยู่บริษัทเดียวที่เขาทำนะฮะบริษัทอื่นก็ไม่มีนะมันก็เป็นลักษณะที่ว่ารอโอกาสแล้วก็เข้าไปลงทุนแค่นั้นเองลักษณะพวกนี้นะฮะ งบการเงินก็ กำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะแต่ว่า ไตรมาส 1 ปี 63 นี้ก็ยังไม่ออกแต่ผมก็มองว่าตามการระบาดของเชื้อโรคที่ว่านี่นะก็คงลดลงไปนะฮะแต่ว่ากระทบ ในช่วงสั้นเท่านั้นเองหลังจากที่มีการเดินทางมีแรงต่าง ผมก็มองว่าก็คงปกตินะเข้าสู่ภาวะปกติและกำไรต่างๆอะไรก็คงจะประมาณนี้นะฮะอาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะฮะนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะ ตัดสินใจยังไง PE ก็จะคล้ายๆกันกับ BTS นะค่อนข้างพรีเมียมนะ อันนี้ก็ หุ้นสายการบินเป็นนี่เป็นเครื่องบินเลยนะก็คือ Bangkok Airways ก็คือ BA นี่ฮะ นะ BA เนี่ย คือขาลงมาอย่างต่อเนื่องยาวนานแล้วแหละจนนี่ผมย่อกราฟไปตั้ง ขนาดไปตั้งเยอะแต่ก็ยัง นี่ทิ้งดิ่งมาเรื่อยๆนะฮะทิ้งดิ่งมาเรื่อยๆตั้งจากราคา10กว่าบาทนะฮะตอนนี้3บาทกว่าเองนะเนี่ย3บาทกว่าจนถึง ประมาณนี้ครับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมานะตอนนี้แท่งสีเขียวก็อยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย20วันนะแต่ว่าโดยหุ้นเขาเนี่ยนะฮะแท่งเทียนเขาไม่เคยสัมผัส50นะฮะเส้น50ก็ลองดูว่าสัมผัสเส้น50แล้วจะเป็นไงจะผ่านไหมหรือว่าจะเด้งลงกลับมา ไซด์เวย์แล้วก็ลงมานะครับนะซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะฮะหุ้นพวกนี้มันหุ้นเกี่ยวกับเครื่องบินเนี่ยนะฮะ ผมไม่เคย อยากจะลงทุนเพราะว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็การแข่งขันมันสูงนะครับแต่ผมจะไปลงทุนพวกเติมน้ำมันเครื่องบิน พวกนี้จะได้เปรียบนะแต่เครื่องบินเนี่ยโอ้โห แทบจะทุกสายการบินนะฮะไปดูงบการเงินหน่อยฮะ งบการเงินเนี่ย Bangkok Airways เนี่ยก็ถือว่า เป็นสายการบินที่เขารักษาสภาพ กำไรไว้ได้ ดีกว่าสายการบินอื่นนะฮะ เพราะว่าจริงๆก็กำไรน้อยลงเยอะนะฮะตั้งแต่ปี 60 ลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับนะฮะไตรมาส 1นี่ยังไม่ออกนะครับแต่คงจะ 2-3 นี่ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละนะเพราะไม่แทบจะไม่ได้บินอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นเรื่องของรายได้สุทธินะฮะ รายได้รวมกำไรสุทธิต่างๆก็จะลดลงนะ PE ก็ค่อนข้างแพงนะฮะนะมีบางช่วงที่อาจจะคล้ายๆกับว่า ราคาหุ้นเนี่ยมันค่อนข้าง ไม่ค่อยเคลื่อนไหวคือมีการเคลื่อนไหวสั้นๆนะ จะเรียกว่าหุ้นตลาดไหมก็คงไม่ใช่นะเพราะว่าการเคลื่อนไหวของหุ้น Bangkok Airways เนี่ยค่อนข้าง ไม่หวือหวานะครับ งั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะอยากลงทุนไหมแต่โดยส่วนตัวผมไม่เคยลงทุนหุ้นกลุ่มนี้นะ อีกตัวหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันนะ AAV นะตัวนี้นะฮะ นะ AAV ก็ Air Asia นะครับ คือมันก็เหมือนกับ Bangkok Airways คือมันลงมานานแล้วนะ ลงมานานต่อเนื่องแล้วนะแล้วก็กราฟก็เหมือนกันนะแต่ว่า AAV เข้าไปเทส เส้น50วันแล้วนะแต่ยังไม่รู้ว่าจะผ่านไม่ผ่านนะครับเพราะว่า จากเดิมเนี่ยมันลงมาตั้งนานแล้วนะยังไม่เคยไปเทสเส้น50นะฮะเส้นสีเขียวเนี่ยนะฮะเพิ่งมาเทส วันนี้นี่เองนะก็ลองดูว่าเขาจะเทสเราจะผ่านไหมนะฮะ ต่ำสุดที่ลงมาเนี่ย1บาทเลยนะฮะน้อยมากนะฮะ1บาทแต่ถามว่ามันลงเพราะอะไรมันก็ลงเพราะว่า fundamental หรือ เรื่องของ งบการเงินอะไรต่างๆมันฟ้องนะฮะท้ายที่สุดเนี่ยราคาหุ้นก็จะไปถึงจุดนั้นแม้ว่าทางเทคนิคมันจะดียังไงก็ตามก็ท้ายที่สุดก็จะถูก discount ลงมาก็จะให้มันเหมาะสมกับกำไรขาดทุนของเขานะครับ อันนี้เป็นงบการเงินของเขานะเห็นว่าที่มันลงมาเรื่อยๆก็เพราะว่ากำไรสุทธินะฮะมันก็ลงมาเรื่อยๆจาก 1,800 ล้าน 1,469 ล้านจนถึง ปลาย ไตรมาส 4 ของ ปีที่แล้วเนี่ยนะก็ขาดทุนไป 474 ล้านเห็นไหมฮะนั้นราคาหุ้นก็ลงมาตามนะลงมาตามงบการเงินนะฮะจน เรื่องของ ปันผลต่างๆนี่ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับแล้วก็ ราคาหุ้นจากเดิมเนี่ยซึ่ง ปี 59 นี่ก็ถือว่า top อยู่นะฮะรายได้ต้อง 30,000 กว่าล้านเนี่ย 33,000 ล้านบาทเห็นไหมกำไร 1,800 ล้าน ราคาหุ้นตอนนั้น 6 บาทนะตอนนี้ลงไปต่ำที่สุดเนี่ย1 บาทนะ1 บาทนี่ก็เพิ่ง rebound ขึ้นมานะนั้น ก็ไม่น่าลงทุน พวกที่เป็นเครื่องบินเนี่ยไม่น่าลงทุนการบินไทยนี่ผมไม่กล้าเอา อะไรงบการเงินมาให้ดูนะขาดทุนมาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอดีจริงๆนะฮะเหมือนพวกนกแอร์นี่ก็เหมือนกันนะ นกแอร์ก็เหมือนกันคือลงทุนก็เราก็ ไม่ได้อะไรกลับมานะฮะ ปันผลก็ไม่มีนะฮะ เราจะไปหวังแค่ capital gain ก็ไม่รู้ว่าซื้อไปแล้วมันจะขึ้นหรือเปล่าหรือมันจะลงดิ่งไปเรื่อยๆพอลงดิ่งไปเรื่อยๆลงหนักเนี่ยเราก็ไม่กล้าขายนะพอไม่กล้าขายเสร็จก็ลงไปเรื่อยนะจนกระทั่งโอ้โหมันขาดทุนค่อนข้างเยอะนะครับงั้นถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะหุ้นกลุ่มสายการบินถึงแม้ว่ามันจะขึ้นมา กราฟสวยอะไรต่างๆเนี่ยแต่ดูแล้วเนี่ยการแข่งขันมันค่อนข้างสูงนะงั้นเวลาลงทุนผมจะเลี่ยงนะเลี่ยงเช่นเราไปเล่น AOT ดีไหมอย่างเงี้ยนะสมมตินะฮะในความเห็นผมนะหรือว่าเราไป เล่น BAFS อย่างเงี้ย คือเลี่ยงไปเราก็เลี่ยงไปลงทุนในกลุ่มอื่นแทนที่จะไปซื้อพวก หุ้นสายการบินเนี่ยก็ถือว่า ก็เป็นการเลี่ยงการลงทุนอันนี้ในความเห็นผมนะฮะซึ่งเป็นนักลงทุนนะไม่ใช่นักวิเคราะห์นะฮะ นะถ้าใครดูตัวไหนแล้วก็ อยากลงทุนก็ คงตามสะดวกแต่ว่าโดยความเห็นส่วนตัวเนี่ย สายการบินนี่ผมไม่ลงทุนเลยนะแต่จะไปเลี่ยงไปลงทุนพวกสนามบินนะแล้วก็บริษัทที่เขาเติมน้ำมันเครื่องบินมากกว่านะครับ ก็คงได้ไอเดียนะฮะ นะถ้าถามว่า สรุปนิดนึงแล้วกันว่า กลุ่มที่เป็นโลจิสติกเนี่ยนะฮะเราจะพอจะลงทุนอะไรได้บ้างนะฮะ นะถ้าเป็นผมนะฮะโดยส่วนตัวนะอันนี้คือความเห็นโดยส่วนตัวเนี่ย AOT ก็น่าสนใจนะ AOT น่าสนใจนะแล้วก็ ในส่วนของ BA ซึ่งเป็นสายการบินเนี่ยผมก็ไม่เอาแต่ถ้าเป็น BAFS ที่บริษัทที่เขาเติมน้ำมันเครื่องบินเนี่ยนะถ้าเป็นผมโดยส่วนตัวผมก็ จะลงทุนได้นะก็ดูจาก จะลอกการบ้าน นักลงทุนท่านหนึ่งก็ได้ <laughs> เพราะท่านก็ถือหุ้นพวกนี้อยู่นะครับแต่ว่าเราก็จ้องจ้องจดจดจ้องจ้องมานานก็เพิ่งนานๆก็เพิ่งเห็นมันลงมา ทำจุดต่ำว่าขึ้นไปทุกนึงนะ30กว่าบาทนะ36 37 38เท่านี้ขึ้นไปหาอยู่ตรงนั้นก็ลงมาค่อนข้างสูงนะครับ ก็ดู แล้วก็ BTS นะฮะ BEA อะไรพวกนี้ครับ BEM นะฮะ ลองดูว่าตัวไหนที่เราจะพอเข้าไปลงทุนได้ก็ไปศึกษางบการเงินดีๆนะฮะ กราฟกลุ่มนี้เหมือนกันเป๊ะเลยฮะแทบจะไม่มีตัวไหนที่ นอกคอกเท่าไหร่ แต่ว่าสายการบินนี้ โดยส่วนตัวผมไม่กล้าลงทุนเพราะว่า เนื่องจากลงทุนระยะยาวแล้วก็ บางที ระยะยาวมันก็ สมัยก่อนนี้ตั้งหลายปีแล้วราคามันดีกว่านี้ตอนนี้ราคาแย่มากอย่างนี้นะแล้วบางทีการแข่งขันมันสูงเนี่ยผมก็กังวลว่ามันจะเจอสภาพที่ กำไรสุทธิแบบเป็นแบบนี้ มีสายการบินอื่นมาเปิดอะไรเงี้ยเขาก็แย่งลูกค้าไปก็เป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยนะการบินไทยนกแอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงติดลบกันมายาวนานนะครับนะก็ลองดูตามความเหมาะสมตาม วิสัยของการลงทุนแต่ละท่านแล้วกันนะครับโดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้ รักชอบตัวไหนเป็นพิเศษ แต่ถ้าพูดถึงว่าเอาตาม ความเห็นส่วนตัวก็คงแบบนั้นนะก็พยายามเอาเรื่องงบการเงินมาให้ดูนะฮะพวกนี้ท่านก็ไปดูใน set.org ได้นะฮะ .th ว่า เข้าไปแล้วก็เข้าไปดูงบรายตัวนะก็ เราอย่าไปซื้ออะไรที่เราไม่ได้ศึกษาไว้จริงๆแล้วก็ถ้าจะคลิกเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ บริษัทเขาก็ยิ่งดีนะฮะถ้ามีเวลานะครับแต่ถ้ามีเวลาน้อยก็อาศัยว่า เราไปดูงบที่เขาสรุปไว้แล้วเนี่ย ก็คงจะพอเป็นแนวทางได้นะฮะว่ามันถูกแพงยังไงกำไรสุทธิลดลงไหมเพิ่มขึ้นยังไงเงี้ยเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่เขา summarize มาแล้วจากบริษัทแล้วก็ทาง ตลาดหลักทรัพย์เขาเอาลงไว้อย่างดีแล้วนะก็ให้นักลงทุนได้ศึกษานะครับนะก็ หุ้นที่มันค่อนข้างดีเนี่ยก็พรีเมียมฮะ PE เยอะค่อนข้างสูงนะครับก็ เราก็ค่อนข้างจะต้องเลือกสรรนิดนึงแล้วก็ฉวยจังหวะที่หุ้นมันลงพวกนี้ก็ถ้าใครอยากลงทุนก็คงจะเลือกสรรเอาตามใจชอบนะฮะนะตามใจชอบก็คง มีอะไรก็คงจะได้มา ดูใน sector อื่นๆบ้างนะครับตามเวลาที่เหมาะสมนะครับนั้นถ้าท่านใดมีคำถามหรือว่า ให้ผมช่วยดู ใน sector อื่นที่น่าสนใจก็ inbox เข้าไว้นะครับนะก็จะตอบในฐานะนักลงทุนนะ ไม่ได้เชียร์หุ้นตัวไหนเพราะว่าเดี๋ยว มันจะไม่มีความเหมาะสมนะครับแล้วก็ตัวไหนที่คิดว่าเหมาะสมท่านก็พิจารณาแล้วก็ดูกราฟทางเทคนิคนะฮะไปด้วยกันกับผมนี่แหละครับผมก็ฝึกดูจากด้วยตัวเองเนี่ยมาหลายปีก็จนชำนาญนะครับนะนานๆเข้าก็จะลงทุนได้อย่างมีความ เหมาะสมแล้วก็เยือกเย็นนะนั้นก็ คง เท่านี้นะฮะท่านสมาชิกครับถ้าใครจะ มี อะไรที่จะสอบถามก็ inbox ไว้นะผมก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะ ตอบนะฮะก็ เดี๋ยวก็ หา sector ใหม่เพื่อที่จะได้ดูกันนะท่านสมาชิกครับนะก็แค่นี้ครับท่านสมาชิกครับสวัสดีครับ